ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นคลิปที่เห็นแล้วทำเอาสะพรึงแล้วก็ขนลุกกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเมื่อล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปสุดสยองนะครับที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่อบต.คนหนึ่งหลังจากที่เจ้าตัวนะครับได้จอดรถลงไปทำธุระแค่แป๊บเดียวนะครับก่อนที่จู่ๆงูเหลือมตัวหนึ่งนะครับที่มีขนาดความยาวกว่า4 เมตรจะหลุดจากกระสอบแล้วก็เลื้อยขึ้นมาบนรถกลางถนนนะครับทำเอาชาวบ้านนั้นต่างระทึกกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับแถมงานนี้บอกได้เลยนะครับว่าทำคอหวยแห่ส่องทะเบียนรถกันสนั่นเลยทีเดียวครับโดยล่าสุดนี้นะครับผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับซึ่งเป็นไรเดอร์ส่งอาหารได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอไลฟ์สดนะครับที่เผยให้เห็นนาทีขณะที่งูเหลือมตัวหนึ่งนะครับที่มีความยาวลำตัวกว่า 4 เมตรได้เลื้อยมาอยู่บนรถกระบะของเจ้าหน้าที่อบต.คนหนึ่งนะครับในพื้นที่อบต.ทุ่งค่ายตำบลย่านตาขาวจังหวัดตรังนะครับซึ่งเป็นรถยนต์ยี่ห้อนิสสันสีขาวขณะที่รถยนต์คันดังกล่าวนี้นะครับจอดอยู่ริมถนนบริเวณสี่แยกวังตอตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวนี้นะครับก็ได้ทำการจับงูตัวนี้มาก่อนนะครับแต่ว่าในระหว่างทางก็ได้แวะทำธุระที่จุดดังกล่าวนี้นะครับซึ่งในระหว่างนั้นเองงูตัวนี้นะครับก็ได้หลุดออกมาจากกระสอบแล้วก็เลื้อยขึ้นไปบนรถนะครับก่อนที่ทางด้านของผู้โพสต์จะผ่านมาพบเห็นและก็ได้ถ่ายคลิปวิดีโอไลฟ์สดอันนี้เอาไว้อย่างที่เห็นนะครับซึ่งทางนี้นะครับหลังจากที่งูตัวนี้ได้หลุดออกมาจากกระสอบนะครับมันก็ได้เลื้อยขึ้นไปบนรถแล้วก็ยังได้พยายามที่จะเลื้อยเข้าไปในโพรงหญ้าข้างทางอีกด้วยก่อนที่สุดท้ายนะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่นะครับจะได้ทำการใช้เชือกจับใส่กระสอบได้สำเร็จนะครับเพื่อที่จะนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับผู้ที่ได้พบเห็นและก็สัญจรไปมานะครับรวมถึงชาวเน็ตแล้วก็คอหวยต่างๆนะครับก็ต่างพูดถึงเลขทะเบียนของรถคันนี้กันอย่างล้นหลามนะครับโดยส่วนใหญ่จะนำเลขทะเบียนของรถคันนี้นะครับจะนำไปเสี่ยงโชคในงวดต่อไปนะครับซึ่งสำหรับเลขทะเบียนของรถคันนี้นะครับก็คือเลข 3958 นั่นเองครับ
เลื่อนไปไหนนู่นแล้ว มัน เบอร์เก๋ออกแล้วแหละ อะไรป้ายตายกันชัดๆนะครับ โอเคจับได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์